สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์ก และเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยแล้ว โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรเดนมาร์ก ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องซาลอนสี่ โรงแรมดองเกลแต กรุงโคเปนเฮเกน พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นางสิริลักษณ์นิยม เอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกน และคู่สมรสตลอดจนผู้ปฏิบัติงานสนองพระเดชพระคุณ ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์ก ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร Experimentarium ศูนย์การเรียนรู้และฝึกทักษะทางวิทยาศาสตร์สำหรับเด็ก อาคาร Experimentarium มี สี่ ชั้น รูปทรงเหมือนกล่องกระจกโปร่งใสหลายใบซ้อนกัน เชื่อมโยงพื้นที่ภายในอาคารกับสิ่งแวดล้อมภายนอก ชั้นล่างเป็นอิฐสีแดง ชั้นบนกรุด้วยอลูมิเนียมทำจากกระป๋องเบียร์ แสดงการประสานกันระหว่างสิ่งเก่ากับใหม่ อดีตกับอนาคต และธรรมชาติกับวิศวกรรม บริเวณโถงกลางอาคารมีบันไดรูปโครงสร้าง ดี เอ็น เอ เชิญชวนให้ขึ้นไปสำรวจและเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ รัฐบาลเดนมาร์กร่วมมือกับภาคเอกชนและมูลนิธิต่างๆ คิดวางแผนออกแบบและจัดหาทุนสร้าง Experimentarium ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำสำหรับเด็กและผู้ปกครองของเดนมาร์ก ให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปมีที่ศึกษาค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์ ไม่ต้องการให้เด็กนั่งอ่านตำราเฉยๆ แต่ให้เรียนรู้อย่างสนุกสนาน เล่นสนุกไปพร้อมๆกัน และให้ผู้ปกครองมาเรียนรู้ รู้จักสอนลูกหลานได้ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นิตยสาร Time จัดอันดับให้ Experimentarium เป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย สถานที่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ประสบการณ์ที่คุ้มค่าการเดินทางไปเที่ยวชม หรือ World's one hundred Greatest Places and Experience Worth Traveling for นิทรรศการมี สิบหก หัวข้อ ใช้สื่อเรียนรู้ทันสมัย เด็กและผู้ใหญ่สามารถทดลองเล่น สัมผัส และมีส่วนร่วมเหมือนเข้าไปค้นคว้าอยู่ในโลกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเล่นเพลิดเพลินไปพร้อมๆกันอาทิ The Biosphere แสดงความหลากหลายทางชีวภาพและธรรมชาติป่าในเดนมาร์ก มีอุปกรณ์ให้ทดลองเสมือนเข้าไปอยู่ในป่า Labyrinth of Light เป็นเรื่องแสงสีเงาและหมอก การควบคุมแสงในคอลัมน์แสง และการเล่นดนตรีพิณเลเซอร์ Bubblarium เรียนรู้เรื่องฟองสบู่แบบต่างๆ และศาสตร์ของฟองสบู่ The Beach แสดงการกัดเซาะและระดับน้ำขึ้นน้ำลงของทะเล The Pulse Plaza และ Under Your Skin แสดงเทคโนโลยีทางชีววิทยาศาสตร์และร่างกายมนุษย์ The Port แสดงการขนส่งระหว่างประเทศกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจก สาธิตการขนส่งคาร์โกบอลจากเดนมาร์กไปยังภูมิภาคเอเชียด้วยมือหมุน Miniverse เป็นเมืองจำลองให้เด็กอายุ หนึ่งถึงห้า ปี สัมผัสประสบการณ์และสภาพแวดล้อมในชีวิตประจำวัน Experimentarium ต่างจากพิพิธภัณฑ์ยุคเก่าที่ให้คนมายืนอ่านเนื้อหา ทุกคนสามารถจับต้องอุปกรณ์เครื่องเล่นแต่ละชนิดได้อย่างอิสระ ช่วยกระตุ้นให้เด็กอยากเรียนรู้ อยากเห็นและทดลองเล่น ใช้มือสัมผัสและหาหนทางเอาชนะปัญหา ทำให้เด็กเข้าใจและจดจำจากการได้เล่น เกิดความคิดสร้างสรรค์ เกิดแรงบันดาลใจ Experimentarium จึงเป็นแหล่งเรียนรู้ผ่านการเล่นของชาวเดนมาร์กทุกเพศทุกวัย เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานแคสทรอป กรุงโคเปนเฮเกน เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี เก้าห้าหนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินจากราชอาณาจักรเดนมาร์ก นิวัตประเทศไทย เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ในตอนเช้าของวันนี้ เวลา หกนาฬิกาสามสิบสามนาทีมีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย ผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า และผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ เป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่ราชอาณาจักรเดนมาร์ก การเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรเดนมาร์กเพื่อทรงเปิดการประชุมพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยครั้งที่ สิบเก้า เป็นการประชุม เพื่อให้นักวิจัยเสนอผลงาน
This time is Aarhus University. It is my great pleasure to meet all.
และฟัง ความคิดเห็นผู้อื่นใน ประเด็นที่แตกต่าง ปัจจุบันมีวิทยาการสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้น ช่วยแก้ปัญหาความคลาดเคลื่อนของอนุกรมวิธาน การบันทึกข้อมูลและเผยแพร่ทางเว็บไซต์ ช่วยให้งานวิจัยรวดเร็วและถูกต้องมากขึ้น รักษาธรรมชาติได้มากขึ้น สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงสนพระราชหฤทัยด้านพฤกษศาสตร์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงริเริ่มให้มีโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยมานานกว่า หกสิบ ปี ทรงพระราชอุตสาหะประสานความร่วมมือกับนักพฤกษศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านพันธุ์พืชชนิดต่างๆ รวมถึงส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีกับสถาบันการศึกษาชั้นนำต่างๆ ทั้งในเอเชียและยุโรป พระราชทานทุนการศึกษาเพื่อสร้างบุคลากรไทยให้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอนุกรมวิธานพืชเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดความร่วมมือทางนานาชาติ ค้นคว้าวิจัยพันธุ์พฤกษชาติในประเทศไทย ปัจจุบันโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยดำเนินงานสำเร็จลุล่วงไปแล้วประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ชนิด หรือร้อยละเจ็ดสิบห้า เผยแพร่ข้อมูลพันธุ์พฤกษศาสตร์ชาติแบบออนไลน์ ให้ผู้สนใจค้นหาข้อมูลได้สะดวกและถูกต้องทั้งนี้แผนงานในอนาคตคาดว่าการประชุมเพื่อฉลองการปิดโครงการจะจัดที่ประเทศไทยในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เดนมาร์กเป็นประเทศที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีอิสระทางความคิด สร้างสภาพแวดล้อมให้เกิดการเรียนรู้นอกห้องเรียนอยู่เสมอ มีพิพิธภัณฑ์แสดงชีวประวัติบุคคลสำคัญของประเทศ สื่อให้ผู้ชมทราบความพยายามในการรักษาอดีต เพื่อศึกษาให้รู้ตัวว่ามีคุณค่า มีรากเหง้า จะได้พัฒนาต่อไปอย่างมีแนวคิด มีทิศทาง รัฐบาลเดนมาร์กยังเห็นว่าการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดเวลาเป็นเรื่องสำคัญ จึงสร้าง Experimentarium เพื่อเป็นศูนย์วิทยาศาสตร์ชั้นนำ ส่งเสริมให้ประชาชนได้เรียนรู้ผ่านการเล่น ฝึกสมอง ทำให้รู้จักคิด รู้จักแก้ปัญหา เรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมีความสุข ตระหนักถึงการปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมอย่างมีความรับผิดชอบ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน